มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทะไลลามะ ขอโทษ บอกแค่หยอกล้อ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าองค์ทะไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบต เขตปกครองตนเองในประเทศจีน ออกโรงขอโทษขอโพย เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนนี้ หลังจากคลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้เผยให้เห็น องค์ทะไลลามะกล่าวขอให้เด็กชายรายหนึ่งดูดลิ้นของพระองค์ จนเจอกระแสตีกลับโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการกระทำที่น่าขยะแขยง คลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ไมคราวกัน ชานเมืองธรรมศาลาทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เผยให้เห็นองค์ทะไลลามะได้แลบลิ้นออกมาและมีเสียงที่พระองค์ทรงกล่าว ขอให้เด็กชายคนดังกล่าวดูดลิ้นของพระองค์ ขณะที่เด็กชายโน้มตัวลงแสดงความเคารพต่อพระองค์ แถลงการที่โพสต์บนบัญชีทวิตเตอร์ขององค์ทะไลลามะระบุข้อความว่า พระองค์ปรารถนาที่จะขอโทษเด็กชายคนดังกล่าวและครอบครัวตลอดจนมิตรสหายของพระองค์ทั่วโลกสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับหลายคน พร้อมทั้งชี้แจงว่าพระองค์ทรงมักหยอกล้อกับผู้คนที่พระองค์ได้พบ ด้วยวิธีที่ไร้เดียงสาและขี้เล่น แม้แต่ในที่สาธารณะและต่อหน้ากล้อง พระองค์ทรงเสียใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนวิจารณ์คลิปดังกล่าวนะคะว่า น่าขยะแขยง และบอกว่าป่วยจิต อย่างช็อกที่เห็นการกระทำนี้ ในอดีตเขาต้องออกมาขอโทษกับความเห็นที่เหยียดเพศของเขา แต่การพูดว่าให้ทำแบบนี้กับเด็กเล็กๆนั้น มันช่างน่าขยะแขยง ทั้งนี้องค์ทะไลลามะยังคงทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบตและเป็นผู้นำขบวนการเพื่อการปกครองตนเองของชาวทิเบต ซึ่งพระองค์ทรงได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ